ครับสวัสดีครับเคคัลเลอร์ครับ อันนี้เราไปรุ่นใหญ่หน่อยก็คือ แซด เอ็กซ์ สิบ นะ ตัวนี้ อ่ามาจาก ก็คือเจ้าของต่างประเทศนะฮะอินโดนีเซียแหละน่าจะเข้าใจตามนั้น ก็คือ แปลงโฉมเข้าใหม่ บางคนเคยเห็นแล้วรูปที่ผมโพสต์ไปว่าประมาณตอนมา แต่ตอนเนี้ยก็ยังไม่เสร็จ อ่า ได้ทำการพ่นสีล้อแล้ว อ่าทำอะไรแบบคือ ในส่วนที่เขาเรียกไงแต่ตอนนี้ผมก็ขั้นตอนมันจะเยอะหน่อยคือทำสีเสร็จแล้วก็ต้องเคลือบก่อนเคลือบก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ทำลายอีกทีหนึ่งแล้วก็มาแตะตัวหนังสือ อันนี้งานเดินอยู่แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะผมรีวิวให้ดูอ่ะดูก็คือโดยอารมณ์จะประมาณนี้นะแต่ตอนนี้ผมกำลังกำลังตีลายกันอยู่กำลังอยู่ขั้นตอนตีลาย เดี๋ยวอีกทีหนึ่งก็คือ อ่ะเรามาดูด้านหน้าหน้า แบบโจทย์อะที่ลูกค้าให้มาเนี่ยกับตัวรถมันไม่ตรงกันหรอก แต่ว่าผมก็สามารถดัดแปลงด้วยประสบการณ์ที่ผมเคยทำรถบิ๊กไบค์มาสมัยก่อนก็ ตั้งแต่อยู่ซอยรามห้าสี่ผมก็เคยทำพอพอจะรู้เรื่องนี้บ้าง และการขั้นตอนทุกอย่างผมเข้าใจละเอียดดี อ่าโอเค ผมไม่ได้ทำแต่ว่ารถเล็กได้เดียวจริงๆแล้วผมมาทำมาหมดแล้วทุกรุ่นแล้วเพราะประสบการณ์ผมก็ตีไปสามสิบสามสิบเอ็ดปีนี้แล้วในการตั้งแต่ทำรถมา ใครอยากทำยังไงก็สนใจยังไงก็ ลองดูแล้วกัน อยากทักอะไรผมทำได้หมดอ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ